ต้องอู่ทองต้องอยุธยามากษัตริย์รักษาแผ่นดินให้ ให้ ให้ประเทศไทยมีมีพระพุทธศาสนามีพระมหากษัตริย์
ครับ
อย่างน้อยเราเป็นส่วนน้อยนิดหนึ่ง นะที่เกิดมานะได้มามามาศึกมาเป็นมาบวชเป็นสมณเพศ อย่างน้อยเราควรจะมีเรา เราอย่างน้อยอะเรามีโอกาสทำบุญ
อืม
มากกว่ามากกว่าคนเยอะ
ตอบแทนแผ่นดินเกิด
ใช่ครับ
โอ้พระอาจารย์เลยโปรดทุกกลุ่มญาติโยมทุกคน เมตตาไม่ว่าจะเป็นใครผู้รากมากดีสูงต่ำดำขาว
เจอมาหมดแล้วยอมมี มีมีทั้งฝรั่งมาบวชที่นี่ที่ที่วัดที่วัดนี่ก็มี ชาวต่างชาติ
เออ
ชาวยุโรปฝรั่งเศสก็มีอังกฤษก็มีไต้หวันก็มีเกาหลีก็มีมาบวชที่นี่
เออ โอ
นะแล้วมามามาฝึกวิปัสสนากรรมฐานมาฝึกสติปัฏฐานสี่
้ เออ ครับ
กลางวันเนี่ยบางทีผมก็เหนื่อยต้องแบ่งเวลาทำวัด ใช่ไหมเพราะพระนี่ต้องทำวัดสวดมนต์ด้วย
วันนี้เป็นกิจของสงฆ์เลยประจำวันนี่นะฮะ
ว่า กิจของสงฆ์ ทิ้งไม่ได้ครับ
อ๋อ
นะ กิจของสงฆ์นี่เราทิ้งไม่ได้
อ๋อ
เพราะถ้าเราไม่ได้สวดมนต์มนตรา ศาสนาพุทธเรียกว่ามนตราเพราะศาสนาพุทธเนี่ย
อ๋อ
คนที่สวดมนตราสวดมนต์สวดมนต์ไหว้พระเนี่ยหนึ่งไอ้สงการบุตร บุตรสวดมนต์เนี่ยดับอบายภูมิสี่ ไม่ตกนรกไม่เป็นไม่ตกไม่ไม่ตกนรกไม่เป็นสัตว์เดรัจฉานไม่เป็นอสุรกายไม่เป็นสัมภเวสี
อ๋อ นี่อำนาจของการสวดมนต์ไหว้พระ
สวดมนต์
โอ้โห
อำนาจของการสวดมนต์ไหว้พระหมายถึงอะไร
ครับ
หมายถึงหยุดกระทำชั่วทางกาย ทางวาจา
อืม
ทางใจถึง
โอ้พระอาจารย์ฮะเดี๋ยวต้องกลับไปต้องไหว้พระสวดมนต์ทุกวันเลยเนี่ย
นะ นะและอย่างนี้ไม่ได้คือความกตัญญูตบุพการี คือข้อคือพ่อแม่เรา
เออ
นะอย่าลืมเลือดเนื้อเชื้อไขมาจากพ่อแม่
ครับ
ถ้าไม่มีท่านไม่มีวันนี้ นะถ้าโยมทำบุญศาสนาพุทธนี่มีทำบุญไปแล้วมีอานิมีมี อานิสงส์
อื
พระอานิสงส์
ม ครับ
นะ อานิสงส์คือโยมทำบุญไปแล้วโยมได้ความสบายใจ ได้ความสุขทางใจแต่อานิสงส์
อืม ครับ
บุพการีโยมโยมได้รับบุญกุศลด้วย
อื
นะเพราะเลือดเนื้อเชื้อไขในตัวโยมมาจากพ่อแม่
ม ครับ
การที่โยมได้ทำบุญกุศลเนี่ยย่อมเป็นมงคล นะส่งผลไปถึงบุพการีผู้มีพระคุณ
อืม
นะ
ดังนั้นการสวดมนต์ไหว้พระ กิจของสงฆ์เนี่ยพระอาจารย์ไม่เคยขาดเลยทุกวันไม่ว่างานจะยุ่งจะเยอะขนาดไหน
ขาดไม่ได้
แล้วโทษครับแล้วพระอาจารย์เวลาแบ่งภาคแต่ละวันยังไงฮะยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยพระอาจารย์ฮะ คนเรามีเวลาเท่ากันนะพระอาจารย์เนี่ยครับเยอะลูกศิษย์ก็มาก็เป็นหลายๆร้อยเนี่ยฮะ
นึก ก็ บางทีฉันมื้อเดียว นะฉันเพล นะ
ไม่มีเวลา
นะเข้าน้ำแล้วงั้นก็อ่าก็
อืม
มันมัน ปัญหาให้แก้มีให้เยอะ นะผมคิดว่าความในโลกเนี่ย พระเกศเทวาวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภควา อสุรินราหูวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภควาท้าวเวสสุวรรณโนวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภควาท้าววิรุฬปักวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภควา ท้าววิรุฬหกวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภควา ท้าวทัตตรสวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภควาท้าววิรูปักวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภควาสัมมุดินพรหม
วะโต มิเข เต ภุมาจายันตุเทวาจารสรา วิสเมยกกันทปนาคา เตทันตาสันติเก
สังโฆยติตังยาตาริปุริสยุคานิอาตปุริสภุคลาเอสภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสติ
อันธยังกรวันเยนุธมังคลกาลโยนามเต ตัง
ธรรมังมาตาปิโตปาทานังพุทธทารัสสังฆโหอนาคุราชธรรมันตาเอตัมมังคลมุตตมังทานันจะธรรมจริยาจยาตกานันจะสังฆโหอนวะกขนามเหสิโนสโยภิพุทธสิริมโตอายังมารังธรรมาภิมโตปรัญชโยอุนโคชโยโพธิมเตปโมทิตาสายยตถาสัพพะปนา
วิปติสนามา
ตุจักขุเอกเวโภเปอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปณิทังโทกนิโรโทอริยสัจจังสัจจิสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ
ตังทุกขังอริย
ขึ้นมาเกือบร้อยปี แน่นอนว่าเป็นเจ้าตำรับของพญาครุฑ